คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
มาวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Lucky Neko จากค่าย PG คุณผู้ชมรู้สึกว่า หลายๆเกมใน PG ในช่วงนี้ที่เราเล่นมาเนี่ยคุณผู้ชม มัน รู้สึกทุเรศอ่ะ รู้สึกว่าเกมเนี้ยมาที่สุดแล้วเท่าที่พี่เหมียวเล่นมานะ พี่เหมียวลองเล่นดูหลายเกมแล้วแต่มันไม่แตกไงคุณผู้ชม แต่ไอ้เหมียวเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมานะไอ้เกมแมวเนี่ย ไป 6,660 เปิดเบ็ด60ฮะ10หมุนก่อน ทุเรศอ่ะ PG ช่วงนี้เอาจริงๆนะ ไม่ค่อยจ่ายหนักเหมือนแต่ก่อนเท่าไหร่ แต่ก็ขี้เกียจบ่นแล้วแหละเนี่ย แล้วข้อดีของมันคือภาพสวยแค่นั้นเนี่ย ธีมเกมน่าสนใจแต่ก็ โดนไปเยอะกับค่ายนี้คุณผู้ชม ใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เหมียวด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็ สามารถกดกระดิ่งทิ้งไว้ได้ด้วยฮะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามาในอนาคตนั่นเองนะครับผม ลุยอีก10หมุน โอ้โหขนาดไม่มีตัวคูณนั้นเนี่ย 2,100 โอ้ยสวยจัดเลย ปลาดิบ แต่ก็ยังถือว่าไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมายฮะ เมื่อกี้ถ้ามีคูณนี่ ไม่อยากจะคิดสภาพ ซื้อไหม 4,500 เนี่ย หนักอยู่นะ โอ้ซื้อ100นี่ 7,500 บ้าไปแล้ว กดเองดีกว่า เบ็ดร้อยฮะ น่าจะไหวอยู่นะเพราะว่าทุนเราเยอะไงวันนี้ค่อนข้างหนาคุณผู้ชม เวลาที่เล่นตอนนี้พี่เหมียวเล่นอยู่ที่ 17 นาฬิกาเหมือนเดิมคุณผู้ชมเวลาเดิมเลยอะ ยังไม่ได้มีโอกาสไปเล่น เที่ยงคืนตีหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้นอนไวไง แต่ก่อนนี้ก็แตกดีอยู่นะช่วงตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ยโอเคเลย แต่พี่เหมียวไม่ได้มีโอกาส ไปเล่นช่วงนั้นไง สวยอยู่คูณ4 1,280 คอมโบนี้จะไหลต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่ไหล ไม่ค่อยอยากจะลุ้นเลยเกมเนี้ย แต่มันรู้สึกว่ามันมาสุดแล้วไง เล่นเหมือนเดิมฮะคุณผู้ชมตามสไตล์พี่เหมียวเลยเล่นไม่ใช้สูตรแต่ใช้เซนส์ คิดว่ามันจะแตกก็อัดแม่งเลยอ่ะ ง่ายๆแค่นั้นนะ ใครบอกว่าสล็อตมีสูตรเนี่ย สามารถแปะสูตรได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่เหมียวไปทำตาม ใครบอกว่าแม่งมีสูตรเนี่ย ขอด้วย โอ้โห กลับมาเท่าทุนว่ะ ได้อยู่ตัวแพง 2,400 คูณ 2ก็เฉยๆฮะยังถือว่าเบาอยู่ พี่เหมียวกดรอไอ้ตัวเนี้ยนะ scatter ยังไงก็ต้องหล่นน่ะ เหลือ 7,000 bet 100เนี่ย มันต้องมาดิ แต่บทจะซวยมันก็ซวยนะพี่เหมียวอ่ะ บางทีแม่งทุนเป็นหมื่นมันก็หมดไง แบบไม่มาเลยอ่ะ scatter ไม่เจอเลยอ่ะ ก็เจอบ่อยนะ ตอนนี้รู้สึกว่าจิตใจแข็งแกร่งแล้วโดนไปก็ทำใจได้ฮะ move on ได้ฮะ โอ้โหเงียบจัดเลยอ่ะ ถ้ามันเงียบเอ้ย ถ้ามันเงียบทรงนี้ไม่น่าจะมากำลังจะบอกเลย มาซะงั้น หมดจะมาก็มา เนี่ยมันคาดเดาอะไรไม่ได้นะคำว่าสล็อตเนี่ย จากประสบการณ์ 12,000 เกมฮะ สวย และไอ้สูตรที่บอกว่าอะไรนะ ค่อยๆค่อยๆอะไรนะไล่ bet ไล่ bet นี่มันไม่ใช่สูตรอะคุณผู้ชมมันเป็นเหมือนกับ mechanic การเล่นเกมมากกว่า สุดท้ายถ้ามันจะเสียมันก็เสียไงมันจะได้มันก็แบบเนี้ย มีหรือเปล่า ไม่น่าได้นะ เฮ้ยถ้ามาจะดีมากเพื่อน โอ้โห มันยาก ไม่มีทางอะ โอ้คูณ18ไม่ปิดเลยเหรอโอ้โห ไม่ปิดสวยๆให้กูเลยวะ ไอ้ โนริสาหร่ายนี่เรายังไม่ได้เจอเลยนะวันเนี้ย ขึ้นมา 10,000 นะ กำไรก็ตกอยู่ประมาณเกือบ 4,000 ขอขึ้นหน่อยแล้วกัน120ยาวๆฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือหลังจากที่เราออกมาจาก feature แล้วเนี่ย มันนานนะกว่า scatter จะมาอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชม ค่อนข้างนานเลย อุ้ยวายสวยจังโอ้โหมาดิ สวยจัด 1,500 คอมโบนี้ถือว่าเบาอยู่ ขึ้นมา 10,000 ว่ะ ขออีกสักหน่อยแล้วกันคุณผู้ชม มีความรู้สึกว่ามันน่าจะมาอีกสักรอบ โอ้โห ภาพจำยังชัดเจนว่ะ เงียบกริบ ตรงนี้เหรอ อุ้ยไหลเจอยู่ สวยงามคูณ8ได้ไงต่อ โอ้โห กูสาดได้คูณ8มา ไม่มีอะไรต่อจากนั้นนะ มาหรือเปล่าตัวแพงช่องแรก ไม่ได้ว่ะปลาดิบคูณ2ไป120แล้วไงต่อ หมดละ อุ้ยมา3นะ ตัวเดียวช่องค่อนข้างว่างเลยทีเดียวแล้วจัดมาหรือเปล่าแล้วเลย ยังไม่มา ถ้ามาเบ็ด120อะ เรียบร้อย น่าจะรอดนะ น่าจะรอดตอนนี้เราก็กำไรอยู่นิดหน่อยคุณผู้ชม ต้องหวังจากไม้เนี้ย ต้องมี 15,000 กูว่า 15,000 ต้องมาแล้ว โอ้โหเพื่อน โอ้โห เหลืออยู่3หมุน 2 1 0โอ้เป็น KJ โอเคดีกว่าไม่ได้อะไรวะ 3,552 ผู้ชมกับ ไม้สุดท้ายของเราถือว่าปิดจ็อบเลยแล้วกัน โหเกือบไม่รอดนะเนี่ย เอาเรื่องอยู่ กำไรก็พอตัวเลยนะวันนี้ถือว่าใช้ได้คุณผู้ชมกับการ เสี่ยงเล่นต่อของเราถือว่าใช้ได้อะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพี่เหมียวด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนกิจกรรมเนี่ย ต้นเดือนนะต้นเดือนวันน่าจะวันที่1เนี่ย เริ่มแจกแล้วคุณผู้ชมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายฮะ